ทุ่งแสงตะวันอัพคลิปใหม่ทุกวันเสาร์รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ไม่รู้จักไม่เคยเห็นนาแซงแล้ว
อ่าไม่เคยเห็นนะคะ
กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ก่อนจะได้ไม่ลืม ทุ่งแสงตะวัน
ถ้าวัยเด็กมันถูกทอดทิ้งโดยไม่สนใจให้มาเรียนรู้เนี่ยนิเวศผ่านเรื่องการเล่นแบบนี้เขาก็จะลืมการที่จะออกมาปกป้องหรือความรู้สึกที่จะเรื่องของสิ่งแวดล้อมมันก็จะลดลง
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ริมแม่น้ำโขง สวยงามมากเลยนะคะ แต่ท่ามกลางความสวยงามที่เห็นนี้ มันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมากมายเลยค่ะ และความเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นความเปลี่ยนแปลงที่เห็นคาตาในช่วงเวลา สิบ ปีที่ผ่านมาค่ะ ที่บ้านตามุย อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี เป็นพื้นที่ที่เราเคยมาเยือนแล้วก็ถ่ายทำหลายเรื่อง เราเคยมาถ่ายทำเรื่องเกี่ยวกับนาแซง การทำนาริมแม่น้ำโขง ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา บ้านตามุยมีความเปลี่ยนแปลงอย่างไร เกิดอะไรขึ้นบ้าง ติดตามค่ะ
วิรูปอะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ยทำไม ฮะ นี่ทรายหมดเลยเหรอ ทำไมกองภูเขาทรายใหญ่
โฮงเฮียนฮักน้ำของที่บ้านตามุย อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี มีกิจกรรมสม่ำเสมอ แทบทุกวันหยุด พากันมาชุมนุมเรียนรู้กันอย่างเป็นปกติ จนกลายเป็นวิถีของเด็กน้อยบ้านตามุย
แต่ว่า
ไม่ได้เรียกเรียก
เอาอย่างนี้ดีกว่าเราไปที่แม่น้ำโขงและบุ่งเราจะเจออะไรบ้าง
เออเดว อาซิวาดปลากับหอย อันนี้ปลาปลากระเป้ามีหนามส่วนอันนี้ปลาปลากระเป้าไม่มีหนาม อันนี้กุ้งเต้นส่วนอันนี้กุ้งล็อบสเตอร์ ทำอะไรว่าคนปลามีสามตัวค่ะหนึ่งสองสาม
เราจะสังเกตพฤติกรรมความเป็นไประหว่างที่เด็กๆทำงาน
ปลาอะไร อันนี้มันจะอันนี้มันจะ
เรียนรู้แบ่งปันบ้าง ทะเลาะกันบ้าง ตามประสาค่ะ มันเก่งนั่น
อ่าอันนี้อันนี้อะไรคะ
ปลาค่ะ
โอ้นี่อันนี้ปลาปลาอันนี้อยู่ในแม่น้ำโขงหรือว่ามาจากที่ไหนนี่
มันอยู่แม่น้ำโขงค่ะ
อันนี้อยู่น้ำโขงปลามีชื่อไหมคะตัวนี้
ทำความรู้จักรับรู้ความคิดความรู้สึกของเด็กๆผ่านเรื่องเล่าจากผลงานค่ะ
ดาด้ากีกี้หรือว่าอะไรคะปลานี้
ปลายอนค่ะ
ปลายอน
ปลาปักเป้า
กินได้ไหมปลาปักเป้าเนี่ย
บางตัวก็กินเป็นปลาปักเป้ายังไม่มีหนาม
อ๋อเหรอ อืมปลาปักเป้ากินไม่ได้บางตัวก็กินได้บางตัวก็กินไม่ได้ อันนี้ปลาอะไรไม่มีเกล็ด
ปลา ปลายอน
ปลายอนนี่ปลาไม่มีเกล็ดนี่ปลายอนพวกปลาสวายปลาเทโพ พวกนี้เนาะไม่มีเกล็ดอันนี้ปลามีเกล็ด
โอ้โหอันนี้มาแรงมากเลยครับ
ขอบคุณครับพี่เมียครับขอบคุณครับผู้ประสานงานโอ้โหนี่อะไรครับอ่ะเล่าหน่อย
นี่คือพญานาค
อืม
น่าตื่นเต้นมากป้านกไม่เคยเห็นพญานาคมาก่อนเลยเป็นพญานาคหลากสีใช่ไหมคะเนี่ย
ย้อยของหนูก็ใช่ย้อยนะคะนี่โชว์ป้านกหน่อย
เล่ามา คำปิ่นอักษรเป็นครูใหญ่หรือผู้ก่อตั้งโฮงเฮียนฮักน้ำของเด็กๆเรียกแม่นุ้ยค่ะ
ย่า ปลาปลากระเป้าปล่อยพิษในน้ำ
ภาพส่วนใหญ่เป็นเรื่องราวความคิดของเด็กต่อแม่น้ำโขง ปลา สัตว์น้ำ เติมจินตนาการมากบ้างน้อยบ้าง ตามวัยและบุคลิกของแต่ละคน อืม
คนจะเข้าบ้านแต่
บอกมาลองบอกมาเป็นยังไง คนสุดท้ายมาช้าเพราะว่าปณีตใช่ไหมพี่นุ้ยอาเชิญ
คนสุดท้าย ใช่แล้วอืม
มีพระอาทิตย์กำลังจะตก และกับปลาทู
ปลาทู
กับแม่น้ำ
ตรงนี้นี่ปลาตัวนี้เป็นไงมันทำไมไม่มีเพื่อนอ่ะตัวนี้ทำไมมีเพื่อนอ่ะ
ปลาไม่มีคู่ครับ
ปลาไม่มีคู่โอ้โหหัวใจสลายเลยนี่เขาเล่นตากแดดหรือเล่นตอนเย็นกันเนี่ย
เขียนวาดตามความคิด รับฟังเรื่องราวไม่ปิดกั้น
ปลา
ส่งเสริมให้เด็กๆกล้าแสดงออก จะมีพัฒนาการต่อไปในวันข้างหน้า
ก็สวัสดีค่ะพี่ๆจากโครงการศิลป์หกจุดนะคะโครงการที่อยากจะมา
ทุ่งแสงตะวันเคยบันทึกกิจกรรมศิลปะริมน้ำโขงที่บ้านตามุยเมื่อปี
นำศิลปะที่
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หรือ สิบสอง ปีก่อน เด็กๆรุ่นที่เห็นนี้ ปัจจุบันเติบโตเป็นผู้ใหญ่กันไปหมดแล้ว โฮงเฮียนฮักน้ำของยังคงเป็นพื้นที่สำหรับเด็กๆในปัจจุบัน
เดินดูทรายดูหินแล้วก็ถ้าเห็นต้นไม้ที่มันตาย
เด็กวาดภาพเกี่ยวกับแม่น้ำโขง เพราะว่าเด็กๆชอบไปเล่นน้ำโขงค่ะ สำหรับพี่ๆทีมงานทุ่งแสงตะวันวันนี้สำคัญมากเลยนะคะ แม่น้ำโขงวิกฤตหนักเมื่อเทียบกับสิบกว่าปีก่อน อยากเยี่ยมแม่น้ำโขงบ้านตามุยว่าแตกต่างจากเดิมมากเพียงใด เท่าที่พี่นกจำได้ก็คือมีการทำนาและมีการปลูกฝ้ายที่มาถ่ายทำใช่ไหม
ใช่ ใช่นี่
มีปลูกมัน
นิเวศมันเปลี่ยนไป
อืม
ถ้าไม่ทำวันนี้จุดจะลงก็ยิ่งยากขึ้นอีกถ้าพูดถึงอย่างนี้
อืม
มันแก้วไม่ใช่เหรอ เออใช่ใช่มันคือมันแก้ว
เขื่อนกั้นแม่น้ำโขงที่จีนทำให้น้ำผันผวนขึ้นลงผิดปกติเกิดผลกระทบหลายด้าน ยังมีโครงการจะสร้างเขื่อนใหญ่ๆอีกหลายแห่งทั้งใกล้และไกลจากบ้านตามุย ท่ามกลางเสียงคัดค้านของเครือข่ายองค์กรทำงานด้านสิ่งแวดล้อมและสิทธิชุมชน
ทะเลาะหาดทรายดังกืนกือ
มีเรื่องราวความผูกพันของคนกับน้ำโขงหลายจังหวัดที่น่าสนใจคือมีการทำนาริมแม่น้ำโขงในฤดูน้ำลด ภาพนี้ถ่ายทำในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ชื่อตอนนาน้อยแคมของ ภาพแบบนี้เป็นอดีตไปแล้ว แม่น้ำโขงคือชีวิต น้ำหลากพาตะกอนดินปุ๋ยธรรมชาติทำให้ริมโขงมีความอุดมสมบูรณ์ พืชอาหารหลายชนิดขึ้นเอง และมีการทำการเกษตร
มันสิเปลี่ยนแปลงไปตามฤดู เวลาน้ำท่วมมันก็สิมิดเบิด
นาแซงริมโขงและแวกบ้านตามุย บ้านท่าลง หนองผือคำตื้อ พบว่าปลูกข้าวอีเตี้ย ข้าวอาบาย และข้าวสายไหมในฤดูนี้
เพิ่นสิดำนาตั้งแต่เดือนมกราค่ะ เกี่ยวเดือนหกค่ะ
ได้ข้าวไม่มาก สิบกระสอบ หรืออาจจะมากกว่านั้น ถึงจะไม่พอกินทั้งปี แต่ก็ช่วยให้ไม่ต้องซื้อข้าวกิน
มีแต่ทราย คือก่อนหน้าเนี่ยค่ะ บริเวณนี้อยู่นะ บริเวณนี้ ทั้งหมดเนี่ยค่ะ เคยเป็นที่ทำนา ที่นี่เขาเรียกว่า นาแซง เป็นนาที่ปลูกอยู่ริมแม่น้ำโขง พอถึงฤดูหนึ่ง แผ่นดินตรงนี้ก็เคยชุ่มชื้น แล้วก็มาหว่านข้าวดำนากัน แต่เมื่อมีการสร้างเขื่อนขึ้นมา สิ่งที่มาถึงตรงนี้ก็คือทราย จนตรงนี้ก็กลายเป็นผืนทราย นาแซง ก็หายไป แม่น้ำโขงพัดพาเอาทรายมากลบทุกสิ่งทุกอย่างหมดเลยค่ะ ที่คุณก้อยเล่าให้ฟังเลยก็คือเมื่อก่อนแถวนี้มันจะเป็นโขดหินและมีน้ำไหลรินๆมีแบบเป็นเวิ้งบ้างอะไรอย่างนี้ ตอนนี้คือ ทรายถมหมด
เมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นที่ทำนาแซง และทำนาแซงข้อพิเศษของนาแซงต้นข้าวต้นหญ้าเนี่ยมันจะมีกลิ่นหอมพอกลิ่นหอมพวกปลามันจะเข้ามาบุ่ง พอเข้ามาบุ่งนี้ทั้งหอยทั้งปลามันจะอุดมมากสมบูรณ์มาก
ในฤดูน้ำหลาก น้ำค่อยๆสูงขึ้นแล้วก็เอ่อท่วม พัดพาอินทรีย์วัตถุมา ท้องน้ำไม่ได้ราบเรียบเสมอกัน เมื่อน้ำลดบางแห่งกลายเป็นแอ่งชุ่มชื้น เรียกบุ่ง แต่เดิมชาวบ้านรู้ว่าช่วงไหนน้ำหลากช่วงไหนน้ำลด วางแผนได้ว่าจะปลูกยาสูบข้าวโพดมันถั่วตรงไหนที่เหมาะสม โดยเฉพาะการปลูกข้าวรอบๆบุ่งแม่น้ำโขง ในปีที่ถ่ายทำแม่น้ำโขงเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้ว น้ำท่วมต้นกล้าตายต้องปลูกใหม่เป็นครั้งที่สอง ตอนนั้นเริ่มเห็นชะตากรรมนาแซงบ้างแล้วค่ะ ในที่สุดนาแซงก็ต้องเลิก ผักท้องถิ่นในธรรมชาติริมน้ำที่ประกอบอาหารก็หายากต้องซื้อผักอื่นในตลาด ซื้อผักซื้อหมูซื้อไก่ เพราะปลาก็หายากขึ้นเช่นกัน การเกษตรบนเกาะริมบุ่งริมน้ำยังพอมีแต่ลดลงมาก เป็นการประคองความหวังและวิถีชีวิตเดิมๆไว้ เพราะสันทรายริมตลิ่งรอบบุ่งไม่ค่อยมีอินทรีย์วัตถุ ดินทรายแห้งกรัง
ตอนนี้มันมีแค่น้ำที่เด็กๆเล่นเนี่ย แต่ความอุดมสมบูรณ์หายไปแล้ว
แล้วปลาล่ะ
ปลาก็หายไป อืม ครับ เหลือแต่เด็กซนๆแถวนี้อะค่ะ
อืม แต่รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ไม่รู้จัก
อืม
ไม่ไม่เคยเห็นนาแซงแล้ว
อ่าไม่เคยเห็นนะคะ รุ่นนี้ก็จะมาเห็นแต่เป็นบุ่งเงี้ย
รุ่นนี้เป็นรุ่นหลังจากสร้างเขื่อน
<laughs> หลังจากที่มีเขื่อนไซยบุรี
เออ
กลุ่มนี้อยู่เจ็ดปีแปดปี ซึ่งนาแซงมันเริ่มหายไป สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
รุ่นนี้เป็นรุ่นอะไรของนาแซง
อ่า รุ่นที่กลายเป็นที่เล่นน้ำ แต่นี่หอยก็หาย ปลาก็หาย เหลือแต่เด็กๆที่ใช้เป็นพื้นที่เล่นทักษะทดสอบ แล้วก็พอที่จะฝึกว่ายน้ำได้
ในขณะที่เมื่อก่อนบุ่งนี้เป็นบุ่งหาอยู่หากิน
ใช่
มีอะไรบ้าง
มีต้นข้าว มีต้นถั่ว มีต้นผัก มีดอกดาวกระจาย มีหมดเลยในนี้ แล้วก็ที่สำคัญมีปลาตัวเล็กๆ มีกุ้งฝอย มีหอย มีอย่าง เพราะว่าต้นข้าวเนี่ยมันจะมีกลิ่นความหอม เวลาน้ำท่วมเขาก็จะเข้ามาวางไข่ปลาเล็กๆด้วย แล้วมันมีกลิ่นเหล่านั้นแหละ ไอ้พวกเหล่านี้แหละที่มันเป็นเรื่องของการเชื่อมโยงกันของระบบนิเวศ
แถวนี้เคยมีบุ่งพื้นที่ชุ่มน้ำ มีดินทรายแก่งหินซับซ้อนทะลุเชื่อมโยงกัน บุ่งใหญ่ปลาวางไข่มีบุ่งย่อยๆเป็นช่องทางปลา ปลารู้ว่าอยู่บุ่งไหนเหมาะสมกับสายพันธุ์ของตน รู้จังหวะน้ำขึ้นน้ำลง เป็นแหล่งอาหารของชาวบ้านด้วย ทุกอย่างใต้น้ำ เหลือแต่น้ำ ปลูหอยมีไว้เล่นไม่พอกิน
หอยหอยโขงครับ
เมื่อน้ำหลาก มีทรายทับถมบริเวณบุ่งนี้มากขึ้นเรื่อยๆ
พอตัวนี้หายมันก็หดไปอย่างที่เห็นนี่ เป็นความโชคดีของพี่นกที่ได้มาเห็นบุ่ง
ในอดีต โชคดีที่บันทึกไว้
<laughs> วง อีกสิบปีพี่อาจจะท้ายซ้ายถม
นุ้ยก็ยังอยู่กับเด็กๆ
อืม
แล้วก็มีพื้นที่ให้เขาเล่นให้เขาทำอะไรต่ออะไรแบบนี้
อืม
หลักคิดตรงนี้คืออะไร
สู้เพื่อสร้างสร้างพร้อมสู้เออว่ะ มันต้องอยู่ปักหลักเราก็มาทบทวนว่าจริงๆแล้ว ถ้าวัยเด็กมันถูกทอดทิ้งโดยไม่สนใจให้มาเรียนรู้เนี่ยนิเวศผ่านเรื่องเนี่ยการเล่นแบบนี้เขาก็จะลืมการที่จะออกมาปกป้องหรือความรู้สึกที่จะเรื่องของสิ่งแวดล้อมมันก็จะลดลงซึ่งในอนาคตถ้าเขาโตไปเขาก็จะต่อยอดของเขาเองแต่ตอนนี้เราเป็นฝังจิตใต้สำนึกที่ดีๆให้เขาอะความรู้สึกสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้อะไรประมาณนี้ ภายใต้ความคิดว่าชวนเขาเล่นให้รู้ชวนเขาเกิดทักษะต่างๆแล้วก็รอพ่อแม่มาในขณะเดียวกันก็เติมอะไรสิ่งที่ควรจะเติมในรุ่นพ่อแม่เขาขาด ที่นี่จะชวนมองแล้วถ้าเราฝึกตั้งแต่เด็กแล้วเรื่องไม่ว่าเรื่องการเกื้อกูลเนาะฝึกความคิดให้รอบรู้แล้วรอบคอบรอบด้านคุณมีทักษะหุงหาอาหารและทุกคนจะแข็งแกร่งด้วยตัวเอง
แม่น้ำโขงจากเทือกเขาหิมาลัย ผ่านจีนพม่าไทยลาวกัมพูชาและเวียดนาม ในไทยแม่น้ำโขงไหลผ่าน เชียงรายเลยหนองคาย บึงกาฬนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญ อุบลราชธานี หลายชุมชนอาศัยอยู่ริมโขง มีแก่งหินเกาะดอนวังเวิงบุ่ง ล้วนมีระบบนิเวศที่เกื้อกูลผู้คน บ้านตามุยที่อุบลราชธานีเป็นพื้นที่สุดท้ายก่อนแม่น้ำโขงจะเข้าไปในลาวและกัมพูชาเวียดนาม หมู่บ้านเล็กๆมีชาวบ้านหลายคนร่วมกันปกป้องแม่น้ำและวิถีชีวิตคนแม่น้ำโขง
ขอให้ไปเกิดใหม่แล้วก็สุขภาพดีนะ
เรื่องราวที่ตามุยเป็นตัวแทนสถานการณ์และผู้คนริมแม่น้ำโขงอีกหลายสิบล้านที่ทุกข์สุขเดียวกัน
ให้ไปเกิดใหม่ ให้เพื่อนไปเกิดใหม่นะ
โฮงเฮียนฮักน้ำของบ้านตามุยทำกิจกรรมต่อเนื่อง สิบห้า ปี เด็กๆเติบโตมีครอบครัวไปทำงานเป็นนักศึกษา น้องบิว อิสริยาปัญญาสู้ เด็กบ้านตามุย เรียนรู้ทักษะชีวิตและเรื่องราวแม่น้ำโขง ยังแวะเวียนมาช่วยกิจกรรม
อืม
พี่น้องกันอะไรประมาณ
เป็นระยะค่ะ
เออเออสำหรับหนูเนี่ยสิบปีที่ผ่านมาแม่น้ำโขงเปลี่ยนแปลงไปในทางไหน
ก็ <laughs> ก็ถึงขั้นวิกฤตเลยก็ได้ ถ้าน้ำขึ้นน้ำขึ้นดินมันก็จะไหล บางทีก็ไหลไปทับ มันก็จะไม่มีพื้นที่ให้ปลูกอะไรแบบนี้
อืมกลายเป็นทรายหมด
ใช่ค่ะ
อืมและอนาคตมีแนวโน้มจะเป็นยังไงเรากำลังคุยกันว่าด้วยเรื่องเกี่ยวกับอนาคต
อืม
เป็นจินตภาพถึงอนาคต
ต้องถามว่าแผนชีวิตบิวที่หลับตาในภาพจินตนาการบิวจะอยู่บ้านหรือบิวจะไปอยู่แก่ที่โรงงานหรือว่าจะไปอยู่ที่ไหนในความคิดที่มองไว้อะ
จริงๆก็อยากอยากกลับมาอยู่บ้าน
อืม
ค่ะ
ถ้าบ้านอยู่ได้
ถ้า ใช่
ประเด็นมันอยู่ตรงนั้น
เราถึงว่าต้องมาทำงานฐานให้เป็นหลัก
อืม
ในเรื่องของทักษะต่างๆแล้วอย่างน้อยคนเด็กๆแถวนี้เขายังมีพื้นที่ยังบิวกลับมาบ้านได้แต่ว่ามันก็อยู่ยากต้องอยู่ให้ได้นั่นแหละพี่
อืม
เราต้องมาสร้างงานแล้วนี่แหละถ้าเขื่อนมาปลาไม่มีก็ต้องเรื่องท่องเที่ยวแล้วเรื่องท่องเที่ยวก็คือก็สร้างชุมชนศรัทธาชุมชนให้มันดีงามความดีงามอยู่ที่ไหนคนก็เข้าหาก๋วยเตี๋ยวแซ่บอยู่วงใดคนก็นำไปกิน
ท่ามกลางวิกฤตที่เปลี่ยนแปลงนี้ยังมีความวิกฤตกว่ารออยู่ข้างหน้าหากหลายๆคนยังไม่เข้าใจว่าวิถีแม่น้ำโขงที่ชาวบ้านพึ่งพานั้นมีความสำคัญอย่างไรพบกับทุ่งแสงตะวันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
อีกภาพนะคะ
สัปดาห์หน้าไปเยี่ยมกิจกรรมมัคคุเทศก์น้อยที่ สามพันโบก
แล้วก็ทำมือแบบนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม
เด็กยุคนี้เก่งกว่า สิบ ปีก่อนเยอะเลยค่ะ ฝึกนำถ่ายและนำเที่ยว